คุณอภิวัฒน์ กวางแก้วนะครับประธานเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV เอดส์ประเทศไทยซึ่งเป็นตัวแทนคนรักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คุณอภิวัฒน์กวางแก้ว อันนี้ถือเป็นภาคประชาชน บอกนะครับว่าปลัดกระทรวงจะร่วมหารือกับประชาคมสาธารณสุขวันนี้ กลุ่มคนรักสุขภาพหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีจุดยืนชัดเจน ให้ในรัฐธรรมนูญกำหนดเลยมีกองทุนเดียวเอา3กองทุนที่มีอยู่เอามารวมตัวเป็นกองทุนเดียวและมาตรฐานเดียวและไม่ร่วมจ่าย เพราะประชาชนเขาจ่ายผ่านภาษีแล้ว
อืม
ถ้ากระทรวงสาธารณสุขข้าราชการเห็นว่าให้ร่วมจ่ายเป็นเรื่องที่ต้องทำ เพื่อไม่ให้เกิดการใช้บริการอย่างพร่ำเพรื่อและเป็นภาระงบประมาณมากเกินไป ให้ไปทดลองกับข้าราชการก่อน ข้าราชการปัจจุบันเนี่ยจำนวนคนก็น้อยกว่า แต่ใช้เงินมากกว่า 60,000 ล้านสำหรับคน 5 ล้านคน ส่วนประชาชนเนี่ย นะครับ48 ล้านคนใช้เงินงบประมาณเฉลี่ยแล้ว 2,750 บาทต่อหัวต่อคน ข้าราชการเนี่ยใช้ 12,000 บาทต่อหัวต่อคน เคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ขอต่ออีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือมันเป็นเรื่องของหลักคิดแล้วก็หลักการเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกรณีของสุขภาพเจ็บป่วยเนี่ยมันมีอยู่3กองทุน
ค่ะ
อาจจะเรียกว่าคนมีอยู่3ระบบ แต่ผมอาจจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมี4ระบบ ในทางปฏิบัติเรื่องนี้ผมติดตามมาพอสมควรเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
1กองทุนสวัสดิการข้าราชการ
เป็นของข้าราชการ
ข้าราชการเจ็บป่วยเบิกเงินค่ารักษาอะไรยังไงได้อันนี้เฉพาะข้าราชการประมาณ5ล้านคน กองทุนที่2กองทุนประกันสังคม
ค่ะ
ซึ่งมีกรณีเจ็บป่วยบาดเจ็บ อันนี้เนี่ยกองทุนประกันสังคมเป็นลักษณะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข คนที่มีสิทธิ์แปลว่าต้องจ่ายเงินเองด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วรัฐจ่ายส่วนหนึ่งซึ่งหลังๆรัฐก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง นายจ้างจ่ายอีกส่วนหนึ่งอันนี้คือคนทำงานในระบบประกันสังคม เป็นกองทุนที่2กองทุนประกันสังคม กองทุนที่3เรียกว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ มันพัฒนามาจากข้อเสนอของคุณหมอสงวนพัฒนานิตยารัมพงษ์ในอดีตเป็น30 บาทรักษาทุกโรคจนมาเป็นสปสช.ในปัจจุบันเนี่ย สำหรับคนอื่นๆที่นอกเหนือจากราชการและคนในระบบประกันสังคม ก่อนหน้านี้มันพูดกันมาตลอดนะครับว่าเรื่องความเหลื่อมล้ำของ3กองทุน จึงเกิดข้อเสนอว่าให้มันรวมเป็นกองทุนเดียวกันแล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับให้มันลดความเหลื่อมล้ำ ไม่อย่างนั้นข้าราชการเนี่ยเรารู้กันอยู่สิทธิประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
ลองลงมาเชื่อกันว่าเป็นประกันสังคมแต่หลังๆประกันสังคมคนในกลุ่มนี้ก็ชักสงสัยเอ๊ะประกันสังคมน้อยกว่าสปสช.
อืม
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือไม่ประการใดทั้งที่ประกันสังคมเนี่ยจ่ายเงินเอง นะกลุ่มคนที่ว่าไปแล้วเนี่ยมองผิวเผินเหมือนไม่ได้จ่ายก็คือข้าราชการ เป็นสวัสดิการที่รัฐให้ กับคนในหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่ในความเป็นจริงเขาก็ต้องจ่ายผ่านภาษี
ค่ะ
ก็คือเสียภาษีและเงินจำนวนหนึ่งเอามาเป็นตรงนี้เป็นสวัสดิการถูกไหมฮะ
ถูก
แต่ถึงกระนั้นคนในประกันสังคมเขาก็บอกเขาก็จ่ายภาษี วิเคราะห์ดูดีๆกองทุนประกันสังคมจ่ายมากที่สุด
ใช่
ถ้าเรามองมุมนี้นะฮะ
ใช่จ่ายรายเดือนจ่ายภาษีด้วย
แต่ขณะเดียวกันในภาคปฏิบัติมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง อาจจะเป็นคนในประกันสังคมหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ30 บาท ตัดสินใจ ไม่ไปใช้สิทธิ์2กองทุนนี้
อ่า
แล้วเลือกที่จะซื้อประกันให้ตัวเอง
ค่ะ
และซื้อประกันเจ็บป่วยอ่ะน้องไบรท์
ประกันชีวิต
หรือจ่ายสตังค์เอง
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแต่ก็ไม่มาก กลุ่มนี้แปลว่าเขาจ่าย แม้กระทั่งเป็นประกันสังคมเขาก็จ่ายแต่เขาไม่ใช้สิทธิ์ด้วย อันนี้ในภาคปฏิบัติมันจะมีคนกลุ่มนี้ แต่เรากำลังบอกไปอ้างอิงคนกลุ่มนี้ น้องไบรท์ ว่ามันจะมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งสมัครใจ แต่มันไม่เยอะไงน้องไบรท์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่พยายามจะบอกว่าให้ร่วมจ่ายเราจะไปอ้างอิงคนกลุ่มซึ่งปกติเขาอาจจะไม่มาใช้สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยน้องไบรท์มันมีนะ
อ๋อค่ะเขา
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
คือไปอ้างคนกลุ่มนี้ซึ่งเขาไม่มาใช้สิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่ากำลังจะบอกให้เขามาใช้สิทธิ์แล้วร่วมจ่ายก็ในเมื่อเขาไม่ใช้สิทธิ์ ถ้าเราวิเคราะห์กันลึกๆเนี่ยนะครับ แต่ขณะเดียวกันภาระงบประมาณก็เป็นประเด็น ซึ่งอีกฝากฝั่งหนึ่งก็เป็นกังวลอย่างที่เราบอกไป สุดท้ายเนี่ย ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าอย่างที่คุณอภิวัฒน์บอกเนี่ย ข้าราชการกองทุนข้าราชการ5 ล้านคนเนี่ยใช้เงิน 60,000 ล้านปีหนึ่งนะฮะ เฉลี่ยคนหนึ่ง 12,000 กว่าบาท หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยปีหนึ่ง109,000 กว่าล้าน ยังไม่ถึง2 เท่าของข้าราชการ
ค่ะ
แต่จำนวนคนเนี่ย48 ล้านคน
ถ้าคิดเป็นหัวเฉลี่ยก็ 2,755.60 บาท ต่อคนต่อปี
ประมาณ1 ใน 5
ค่ะของ 12,000 ของข้าราชการ
เพราะฉะนั้นคุณอภิวัฒน์ถึงบอกว่าถ้าข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขอยากให้ใช้วิธีการร่วมจ่ายเนี่ย ไปทดลองกับพวกท่านก่อนที่มักจะไปกล่าวหาคนมีรายได้น้อยว่าแหมพอให้ฟรีแล้วก็มักจะใช้ฟุ่มเฟือย
ใช้พร่ำเพรื่อ
เป็นอะไรนิดหน่อยก็ไปหาหมอ เพราะฉะนั้นทางคุณอภิวัฒน์บอกไปทดลองกับข้าราชการซะก่อน ลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นลงมาให้ได้ซะก่อนและความจริง ถ้าประเทศนี้มันจะเท่าเทียมเนี่ยมันต้องลดลงมาให้มันสูสีกัน คือมันไม่ควรจะเหลื่อมล้ำกันขนาด คนละ 12,000 ต่อหัวต่อคน กับคนละ 2,700 ต่อหัวต่อคนเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
นะฮะ อ่ะแต่เรื่องนี้คงได้ถกกันยาวๆต่อไปแล้วครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเรื่องนี้อยู่ในความสนใจ ช่วงหน้าเรากลับ